กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยพารวยมีตัง Channel นะคะ จ้าวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยเนาะก็จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนา โค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่ 11 นะคะวันจันทร์ที่ 11 นะคะว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางนะคะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะพี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า งวดที่แล้วก็มีเข้านะคะ57นะจ๊ะ57กับ31 13เข้านะคะพี่น้องจ๋าเข้านะคะพี่น้องจ๋า สูตรแรกก็ให้กันไปแล้วนะคะพี่น้องจ๋าสูตรแรกให้แล้วนะคะ วันนี้จุดธูปให้ด้วยนะจ๊ะ จุดธูปให้เพื่อเป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนานะคะวันนี้ รับชมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋า มีเลข6มาแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเลข6มาแล้วนะคะ โอเคนะคะก่อนที่จะมารับชม เลขธูปนะคะเรามารับฟังรับชมแนวทางของโค้งสุดท้ายวันนี้นะจ๊ะว่าแอดมินจะให้ตัวไหนนะคะ แอดมินจะให้ตัวไหนเอ่ยสายสุขภาพวิ่งรูดนะคะไปที่เลข9นะคะพี่น้องจ๋า เลข9นะคะ เบิ้ล99นะคะ ฟันให้92ค่ะ อย่าลืมไปกลับนะคะ92นะคะอย่าลืมกลับนะคะส่วนเลข9กับเลข6เป็น เลขเดียวตัวเดียวกันนะโอ้ชักจะรีบไปใส่ดอก เป็นเลขตัวเดียวกันนะจ๊ะ เน้นเจาะให้ที่90 93 94 95นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น 93 90นะคะอย่าลืมกลับหัวนะพี่น้องอย่าลืมกลับหัวเป็น60 63 64 65อย่าลืมกลับหัวนะพี่น้อง ส่วนชุดกันนะคะไปที่16แล้วก็76นะคะ58 63นะคะชุดกันนะคะพี่น้องอย่าลืมกลับหัวนะเป็น19เป็น79 97เป็น93ก็หมุนตัวกันตัวนั้นตัวที่แอดมินชอบนะคะก็เป็น16กับ58นะคะ ส่วน3ตัว3ตัวตัดเล่นไป356วันเลยค่ะพี่น้อง356วันเลย4ตัวนะคะ4ตัวก็9356ไปเลยค่ะพี่น้อง ตัดเล่นนะคะ อันนี้คือสูตรของแอดมินคิดเองนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าถูกผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่า ไม่เข้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเป็นแค่แนวทางนะคะแนวทางที่คิดเองนะคะพี่น้องจ๋าคิดคำนวณเองนะคะพี่น้องจ๋า โอเคจ้าเรามารับชม เลขธูปอ้าวไม่ได้ลอกการบ้านนะคะ คือมาจุดเด่นตัวเดียวกันกับที่แอดมินเขียนเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายแล้ว กิดการ์ดสวิสวัสดเนาะบัดนี้ อย่าเป็นเลข2นะ ถ้าเป็นเลข3นี่356เลยเหมือนกันเลยนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ มีเข้าเข้าออกออกเข้าบ้างหลุดบ้าง ถ้างวดไหนที่เข้าก็ดีใจกับคนที่ได้นะคะแต่ถ้างวดไหนไม่เข้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติค่ะ เลขจุดธูปนะคะออกมาแล้วเลข6กับเลข5เขียนไว้ก่อน เหมือนจะเป็นเลข6หรือว่าเหมือนจะเป็นเลข0เอารอรุ้นกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ซื้อมาสั่นกระดิ่งเป็นพิเศษเลยนะเนี่ยแต่ไม่ค่อยได้สั่นลืม อ้าวพี่น้องเลขเบิ้ลบ่656เลขเบิ้ลพะนะ เอาเงินไหล5665พะนะ เอาขนคิงลูกพี่น้อง เอามาสร้างว่า656พะนะพี่น้องว่าขนข่อยลูก ขนข่อย stand up เอาเลขเบิ้ลสวยวันนี้ไหม สุดยอด เดี๋ยวกลับหัวให้เป็น956 959เอาสุดยอดมากเลยค่ะเลข คล้ายกับเลขสูตรที่แอดมินให้ไปนะคะพี่น้องจ๋า656นะคะ วันนี้จุดได้656นะคะ ถ้ากลับหัวไปก็956นะคะ656 956นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆทุกๆท่านนะคะใครที่กดเม้มกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดมินก็ขอให้ทุกท่าน จงรวยรวยรวยและ รวยค่ะพี่น้องจ๋าจงเฮงเฮงเฮงและเฮงเฮงทุกวันค่ะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จุดได้656นะคะพี่น้องจ๋าเลขจุดส่วนเลขโค้งสุดท้ายก็ให้วิ่งลูดสายสุขภาพเป็นเลข9นะคะเบิ้ล99นะคะฟันไป92นะคะพี่น้องจ๋าเน้นเจาะ90 93 94 95นะคะตัวที่ขีดเส้นใต้คือตัวที่แอดมินชอบนะคะพี่น้องจ๋าชุดกันก็1676นะคะ5863นะคะ3ตัวตัดเล่นไป356นะคะ356วันนะคะ ส่วน4ตัวตัดเล่นก็3 9356นะคะ เลขจุดธูปนะคะ656หรือว่า956หรือว่าเราจะเอาไปข้างๆ69 55 69อย่างนี้ก็ได้ นะคะพี่น้องจ๋ายังไงก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ